สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาเกาะติดราคาบอนสี นะครับประจำเดือนตุลาคมนะครับ มี 40 ตัวนะครับที่เรานำเสนอท่านวันนี้ ท่านผู้ชมครับคลิปของเราถ้ามีประโยชน์นะครับช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาติดตามกันเลยนะครับ 9,500 บาทของเฮานะครับ 39,000 บาทนะครับที่ดาบางใหญ่ นะครับ เรียกทรัพย์ 2,990 บาท ลูกไม้แปลกๆนะครับ 1,400 นะครับ เกาะล้านนะครับ 3,900 นะครับ ของขวัญนะครับ 5,500 บาทนะครับ จอมทัพ 1,290 บาท มนสวรรค์ 4,950 วันศุกร์ 980 แดงบัวนะครับ 290 บาทนะครับ ลูกไม้นะครับ 1,190 นะครับ ลูกไม้แปลกๆนะครับ 1,490 นะครับวังทอง 1,400 กาบแดง 980 บาท รวมส่งครับลูกไม้นะครับ 390 นะครับ ลูกไม้อีกนะครับสีสวยมา 1,290 บาท ของขวัญ 790 บาท ลูกไม้ด่าง 1,190 นะครับ รัตนพล 1,400 นะครับ ขุมทอง 4,900 นะครับ ลูกไม้ไผ่นะครับ 1,900 ลูกไม้เหลืองนะครับ 980 บาท ของขวัญนะครับ 1,490 นะครับ สีเบญจรงค์ 980 นะครับ ลูกไม้เหลืองนะครับแพงเหมือนกันนะครับ 1,290 บาท บันดาลทรัพย์นะครับ 1,490 นะครับ ลูกไม้นะครับ 980 ลูกไม้อีกนะครับ 1,200 นะครับ เท้าพันตานะครับ 1,190 นะครับ ลูกไม้นะครับ 980 ครับ กาบใหญ่นะครับ 980 นะครับ สตรอเบอรี่นะครับ790นะครับสตรอเบอรี่สตาร์นะครับเพชรพันล้าน980นะครับต้นเล็กนะครับ เพชรพันล้านเหมือนกันนะครับ890นะครับ ปลาบูทองนะครับ1,200ลูกไม้เมล็ดนะครับ1,290นะครับ จอมสุรางนะครับ980นะครับ ลูกไม้ติดด่างนะครับ1,290ใหญ่นะครับแม่สีปราดนะครับ980นะครับ รวยร้นฟ้า1,190นะครับ ลูกไม้ ด่างเปลือะนะครับ 1,390 บาทครับ ท่านผู้ชมครับขอลานะครับสวัสดีครับ